Fumefest สองเจออินฟลูเอนเซอร์คนไหนบ้าง เริ่มจากลงทะเบียนก่อนเวลาได้สายรัดข้อมือมา หลังจากนั้นประตูเปิด เพิ่งเดินเข้ามาในงานก็เจอพี่พีชี่มาธาแล้วก็พี่กอจิแล้วนะคะ หลังจากที่ต่อแถวอยู่นานแล้วก็ได้เดินเข้ามาในงานเรียบร้อย โดยซุ้มแรกที่เราไปก็คือซุ้มบาร์โบบิลนะคะ ซึ่งแถวยาวมาก เข้ามายังไม่ทันเท่าไหร่เลย เราได้ถ่ายรูปนะคะกับพี่โบ เจอลุงน้อยร้องไห้ไปก่อนหนึ่งช็อตนะคะ พี่โบมามาน่ารักมาก ตัวสูงมาก เฮียก็สูงมากๆ ตามที่คนเขาพูดกันเลย ส่วนแจบิวกับพี่ธนินเราก็ได้เจอช่วงบ่ายนะ แถวยาวมากก็เลยไม่ได้ต่อแถวถ่ายรูปด้วยนะ ส่วนภาพนี้เราถ่ายมาเพราะว่าเอ็นดูแจบิวขึ้นไป present นะ หลังจากนั้นเราก็มาเดินเจอบูธกูต้าสตอรี่เจอทั้งเจ้าเบต้าเจ้านมกล่อง เจอพี่ยอดก็เลยขอลายเซ็นมาด้วย ได้ถ่ายรูปแล้วก็เจอทีมงานทั้งพี่ส้ม ได้ถ่ายรูปลายเซ็นพี่น็อต ถ่ายรูปลายเซ็นพี่หมีพี่ป๋าบางละมาดเจอพี่ป๊อปเดินผ่านไวๆก็ได้ถ่ายรูปแบบไวๆ ส่วนอันนี้พี่บอมกับพี่การติดตามแต่แบหัก เราลงทะเบียน Talk and Podcast ไว้ของพี่โยกับพี่โจนะ เจอทั้งพี่อ้อยแล้วก็พี่ชมพู พี่จูนมาถ่าย vlog ด้วยนะ ซึ่งเรื่องที่เขาเล่ากันในวันนั้นเราก็ถ่ายถูกทั้งสองเรื่องเลย เย่ Easter egg นิดนึงคือเจอพี่แตงโมตอนเดินกลับด้วยถ่ายรูปกับแก๊งพี่ๆเขาตอนอยู่หน้าซุ้มนะไม่ได้ถ่ายหลังจบพอดแคสต์ถ่ายรูปแล้วก็ลายเซ็นกับพี่พิชชี่มาท่าพี่ทอมแล้วก็พี่กล้าบางมามีอีกหลายคนที่เราเจอแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะก็เลยถ่ายไกลๆทั้งเสนวทั้งโอฮาน่าเนี่ยก็คือแถวยาวเกินไปแล้วก็เราท้อแล้วก็เลยไม่ต่อเลยนะอันนี้คือดีเจโซดาโผล่มาแบบงงมาก บางคนก็เจอเฉพาะบนเวที บางทีก็เดินผ่านไปก็ได้แต่มองแบบไกลๆนะจริงๆก็อยากถ่ายรูปกับทุกคนนะ แต่ก็ด้วยความ awkward ของตัวเองก็เออ อย่างพี่หมอตังกับพี่ฟ้าลงนี่ก็คือคิวเต็มตลอด แต่อย่างน้อยก็ได้คุยกับพี่ฟ้าไปหนึ่งกลุ่ม เจอคนสำคัญอย่างพี่เตอร์ก็คือคิวเต็มไม่ได้ถ่าย ตัวจริงหล่อมากนะคะสมกับเป็น visual
ส่วนพี่ไม่มีบุญ
ผมจะ